สวัสดีครับวันนี้เรามาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าตัว power box หรือว่าเป็นเรียกว่า wall box นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเคส body สีขาวนะครับ อ่านะครับขาวขีดแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นจอนะครับตัว body เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับสีขาวนะครับติดผนังได้นะครับมีล้อครับล้อเลื่อนได้นะครับล้อเลื่อนได้ นะครับ อ่าลากได้นะครับลากได้ นะครับก็จะมีนะครับ ตัว นะครับ บี เอส นะครับที่เป็นตัว บี เอส สำหรับงานโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับแล้วก็เป็น smart นะครับ smart bms นะครับสามารถขนานได้ นะครับตัวนี้สขนานได้แล้วก็สื่อสารกับตัวอินเวอร์เตอร์ได้นะครับมีทั้งสวิตช์นะครับมีขั้วแบตนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ นะครับตัวนี้ใส่เบรกเกอร์ให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับต่อนะครับเรียบร้อยดีนะครับข้างบนนะครับก็จะเป็นนะครับช่องสำหรับพอร์ตต่อสื่อสารนะครับมี ไอ เอส สี่แปดห้า มี แคน สองสามสอง แล้วก็มีพอร์ตสำหรับขนานนะครับ ไอ เอส สี่แปดห้า อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบอันนี้ก็จะเป็นขั้วบวก ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับด้านนี้ก็จะเป็นสวิตช์ นะครับนั่นเป็นสวิตช์นะครับ อ่ะนะครับลองยกแขวนแขวนดูนะครับ ขนาดของเขานะครับขนาดกว้างนะครับ สี่สิบสองเซนนะครับสี่สิบสองเซนนะครับแล้วก็ความสูงนะครับความสูงเจ็ดสิบสี่เซน นะครับแล้วก็ความลึกนะครับประมาณสิบเจ็ดเซนนะครับหนักอยู่ประมาณสักหกสิบกิโลนะครับปิดฝาเลยนะครับ อ่านะครับรุ่นนี้จะเป็นจอสัมผัสนะครับจอทัชสกรีนนะครับ อ่านะครับก็จะมีจอนะครับ มีจอให้ด้วย นะครับสวยงามนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูผ่านแอปได้ นะครับแอปนี้ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับโหลดได้ในทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะครับสามารถที่จะเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันได้ นะครับ หน้าจอเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าหน้าจอนะครับเป็นแบบนี้นะครับ จอออกสีฟ้านะครับ สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับที่จะไปแขวนผนังก็ได้นะครับตั้งพื้นก็ได้หรือจับนอนลงก็ได้ นะครับ นะครับจะเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ น้ำหนักก็อยู่มาสักหกสิบกิโลกรัมนะครับตัวนี้นะครับ ก็นะครับเคสนี้ใส่แบตเตอรี่ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับแบตเตอรี่สองร้อยแอมป์นะครับแบตเตอรี่สองร้อยสิบแปดแอมป์นะครับได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าหน้าจอนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับอันนี้ก็จะดูนะครับตัวเรื่องแรงดันรวมนะครับ อ่าปุ่มย้อนกลับนะครับ ตัวนี้นะครับดูแต่ละเซลล์ได้ครับดูแต่ละเซลล์ได้นะครับดู error ได้นะครับ alarm ได้ครับว่ามี alarm อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชาร์ตนะครับอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นการเซตค่านะครับการตั้งค่าอินเวอร์เตอร์เรามาดูที่ตรงนี้นะครับถ้าเป็น แคน นะครับเราก็เลือกได้นะครับว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นไหนนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น ดี เจ ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็น ไอ เอส สี่แปดห้า นะครับ ก็อาจจะเป็นของ Growatt เป็น Voltronic ก็ได้นะครับนี้ก็เลือกได้นะครับว่ารุ่นไหนที่มันรองรับบ้างนะครับ มีของ Pylontech ก็มีนะครับ อันนี้ก็เลือกได้นะครับของ Growatt นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับข้อมูลต่างๆนะครับของตัว บี เอ็ม เอส นะครับ ส่วนแอปพลิเคชันนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่านะครับเดี๋ยวลองเปิดชาร์จดูนะครับ ครับเสียบชาร์จเลยนะครับ นะครับเปิดชาร์จได้เลยนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับกำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเป็น discharge ก็จะขึ้น discharge นะครับ เราสามารถที่จะสั่งนะครับ เปิดปิดจากนี้ได้นะครับ ปิดการชาร์จได้นะครับ อ่านะครับ นี่ก็ปิดการชาร์จ นะครับ เปิดการชาร์จนะครับ นี้ได้นะครับ เรามาดูในนี้ก็ได้นะครับ นะครับในนี้ก็ได้นะครับว่านะครับชาร์จเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่นะครับ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ เอส โอ ซี นะครับ State of Charge อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงดันแต่ละเซลล์ก็ดูได้นะครับ ดูได้จากตรงนี้ นะครับ ถ้ามี alarm นะครับต่างๆ ก็จะขึ้นที่หน้านี้ นะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ มีชาร์ตให้ดูด้วยนะครับ อ่า อันนี้เป็นการเซตของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ หลักๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ หน้าจอประมาณนี้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ ก็ไปเลือกที่โหมด setting ได้นะครับ นะครับ จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็ง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ นะครับ status อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ติดผนังได้นะครับ นะครับ มีล้อได้ ลากได้นะครับ หรือจับนอนลงก็ได้ นะครับ ขนานได้นะครับ ทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ ขนานได้ นะครับ นะครับ คนไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ว่าเป็นเคสนะครับ ว่าใส่กับแบตเตอรี่รุ่นไหนได้นะครับ หรือว่าเป็นแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ก็ให้สอบถามได้นะครับ นะครับ คนไหนสนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ อ่า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ